สำหรับวันนี้นะคะ เราก็มาส่งมอบรถมือสองให้กับพี่สมยศนะคะ ทะเบียน1มมขอไข่9530นะคะ สวัสดีค่ะพี่สมยศ
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้พี่สมยศมารับรถที่ไหนคะ
โอ้ที่เบสคาร์เซ็นเตอร์ครับผม
ที่เบคาเซ็นเตอร์อยู่ตรงไหนคะพี่
อยู่ถนนศรีนครินทร์ครับ
ศรีนครินทร์เลยท้ายซอยแบริ่งมาหน่อยนึงนะคะ
ใช่ครับผมครับ
รถคันนี้อนุมัติง่ายไหมคะ
ง่ายครับผมไม่ยุ่งยาก
รับ มายุ่งยากใช้คนค้ำไหมคะ
ครับผม ใช่ครับใช่
ใช้คนค้ำนะคะเอกสารยุ่งยากไหม
ครับผม ไม่ยุ่งยากครับไม่ยุ่งยาก
เอกสารไม่ยุ่งยากอนุมัติ
ครับผม ครับ
ไวรับรถเร็วนะคะ
ครับผม ครับ
แล้วก็
ครับผม
ของแถมได้อะไรบ้างพี่
ก็มีทั้งบิลน้ำมัน500แล้วก็ประกันพรบ
ค่ะ ค่ะ
ภาษีมิเตอร์ครับผม
จ้ะ
ครับ
แล้วก็ยังได้ส่วนลดเงินดาวน์อีก 10,000 บาทนะคะ
ครับผมครับ
และที่สำคัญนะคะฝากพี่ๆนะคะพี่ๆแท็กซี่ทุกท่านนะคะ วันนี้เบสคาร์เซ็นเตอร์ของเรามีบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องพร้อมไส้กรองนะคะ
ครับ
ในราคา 299 บาทเชิญพี่ๆทุกท่านนะคะ มาใช้บริการของเราได้ วันนี้ถึง 30 มิถุนาค่ะ
ครับผม
ยังไงวันนี้ขอขอบคุณพี่สมยศนะคะ
คร
ขอให้ขับขี่ปลอดภัยเฮงๆรวยๆ
ับครับ ครับผมครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ได้ผู้โดยสารเยอะๆค่ะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันโอกาสหน้าค่ะ
ครับ